วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะการสามปุคละ ปัจจนิกะในอนุโลมปุจฉา คู่สมุทยะกับมัคคะ สมุมัค เปิดหนังสือไปที่หน้า 67 สันนิษฐานสมุ จักไม่เกิด สังสยะท่อนแรกแต่มรรคจักเกิดท่อนที่สองมรรคก็จักไม่เกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน สมุจักไม่เกิด วิถีการสามปุคละมีแค่สองวิถี วิถีที่หนึ่ง ทุกข์ก็จะเกิดสมุก็จะเกิด มรรค จักไม่เกิด ส่วนวิถีที่สองเนี่ย ทุกข์จะเกิดตั้งแต่ 2.1 ไปจนถึง 2.4 ส่วนสมุจะเกิดตำแหน่งเดียวจุดเดียวคือ 2.1 ก็คือตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดจนถึงโลหกอันนั้นสมุจะเกิด นะ ส่วนมรรคจะเกิดเนี่ยตั้งแต่ 2.1 ไปจนถึง 2.2 โวทานนะ 3.3 ตำแหน่งด้วยกัน แต่ว่าณ ตอนนี้สันนิษฐานต้องการองค์ธรรมที่สมุจักไม่เกิดเราก็เว้นตำแหน่งที่สมุจักเกิดออกไปก็คือหมายเลข1ออกไป 2.1 ออกไปนั่นเองนะ ก็จะได้ 2.2 2.2 แรกก็คือโล7ถึงอนุ 1 จุด 2.2 ที่ 2 โวทาน 1.2.3 อรม 1.2.4 อรผ 1.2.5 ชิจิคี 1 จุด ได้มาทั้งหมด 5 จุด ในวิถีหมายเลข 2 ทั้งสิ้นนะ หมายเลข 1 ไม่มา แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายกากบาทแถวหน้าให้มันตรงกับสันนิษฐานไว้ จากนั้นก็ไปดูสังสยะแต่ละท่อน นะว่าต้องการองค์ธรรมแบบไหน สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่ตรงกันข้ามกับสันนิษฐานก็คือองค์ธรรมที่มรรคจักเกิด มรรคจักเกิด มรรคจะเกิดนะ ก็ต้องตั้งแต่นี่เลยเนี่ยโล7ถึงอนุ1จุด โวทาน1จุด นะแค่นี้นะ2จุด2จุดนะ 2.2 ทั้ง2จุด ถ้าพูดภาพรวมก็คือตั้งแต่โล7ถึงโวทานนะที่มรรคจะเกิด นะเราก็นำมาเขียนอย่างนี้ นะนี่ 2.2 ทั้ง2จุดโล7ถึงอนุ1จุดโวทาน1จุด แล้วเราก็ดูองค์ธรรมไปนะดูองค์ธรรมไป อย่างที่บอกเป็นประจำว่าการสามปุคละเนี่ยเราจะเรียงลำดับองค์ธรรมจาก สูงไปหาต่ำอย่าง 2.2 ทั้ง2จุดเนี่ย จุดหลังหรือโวทานเนี่ย นะคุณธรรมสูงกว่าเพราะว่า ถ้าโวทานดับปุ๊บก็จะเป็นมรรคทันทีก็คืออนาคามิผลที่ อยู่ใน ตำแหน่งจิตดวงสุดท้าย ดวงถัดไป ต่อจากนั้นก็จะเป็น อรหัตตมรรคจิตแล้วก็ถือว่าสูงกว่า อนาคามิผลบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งโล7กำลังเกิดนะถึงอนุกำลังเกิดนะ เราก็เรียงลำดับองค์ธรรมจากสูงไปหาต่ำนะดังนั้นจึงเขียนองค์ธรรม 2.2 ทั้ง2จุดนะ เรียงลำดับสูงไปหาต่ำอย่างนี้นะอนาคามิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของโวทานนะโวทานขึ้นก่อน ที่ในอรหัตมรรควิถีวงเล็บโดยตรงหรือมุขยะไหนไว้ ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับอันนี้เป็น 2.2 โล7ถึงอนุและนะ ก็ถือว่าเป็นโดยอ้อมนะโดยอ้อม ถ้าเทียบกับโวทานนะก็จะเป็นโดยอ้อมไป ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับโดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสาม คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตตมรรควิถี นี่เป็น บุคคลที่ไม่มีตัณหาขั้นต่อไปนะ บุคคลที่มีตัณหาขั้นจะแบ่งเป็นสามชุดด้วยกันนะ ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่โสดาปัตติผลบุคคลหนึ่ง มรรคบุคคลเบื้องกลางสองผลบุคคลเบื้องกลางสอง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้น จนถึงอนุโลมในอรหัตตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่ สกทาคามิผลบุคคลหนึ่ง อนาคามิมัคคะบุคคลหนึ่งอนาคามิผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี คำ หลังปีกาเนี่ย เราจะอ่านในทุกๆชุดทั้ง4ชุดเลยนะในทุกๆตอน เราจึงปีกการวมไปนะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะยาวมากนะ ใช้ระบบปีกกานะกาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเอาแค่ปีกพอนะ ไม่ต้องเอาทั้งตัว จากนั้นไปดูหมวดหลังกันดูนะหมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่มรรคก็จักไม่เกิด มรรคก็จักไม่เกิดนะ มันมีวิธีคิดแนวคิดหลายอย่างเลยอย่างแรกก็คือ ก็ที่เหลือจากหมวดแรก ที่เหลือจาก 2.2 ทั้ง2จุดหรือที่เหลือจาก2บรรทัดแรก นอกนั้นมรรคจักไม่เกิดทั้ง3บรรทัดล่างหมดเลย อีกวิธีคิดหนึ่งก็คือ มรรคจักไม่เกิดอีกต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นอะไรเป็นตำแหน่ง ตั้งแต่อรหัตมรรคกำลังเกิดอยู่นี่ 2.3 ใช่ไหมแล้วขึ้นไป 2.4 ขึ้นไป 2.5 วิธีคิดแบบนี้นะวิธีคิดแบบนี้ นะแต่เรา เขียนไว้ให้เป็น เรียกว่าตารางเป็นวิถีเป็นรูปแบบนะให้เห็นภาพชัดๆนะ ดังนั้นมรรคจักไม่เกิดจึงได้แก่ 2.3 อรม ใส่เครื่องหมายข้างหลังนี้ด้วยนะให้ตรงกับสังตยะ แล้วก็ 2.4 อรผ แล้วก็ 2.5 ชิจิคีเนี่ยได้3บรรทัดล่างอรมอรผชิจิคีนี่ตามลำดับไปเลยนะอรมก็อรหัตตมรรคะบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของอรหัตตมรรคจิตหนึ่ง เจตสิก36 ส่วน 2.4 กับ 2.5 เนื่องจากเป็นคนคนเดียวกันก็คืออรหัตผลคนเดียวกันนะ คนเดียวกันนะ ก็เลยรวมนะปีการวมเป็น อรหัตผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่อรหัตผลและจิตในอรหัตมรรควิถีเป็นต้นจนถึงปรินิพพานจิต หรือเราจะวงเล็บตรงนี้ว่าปัจฉิมจิตก็ได้นะ นี่คือรายละเอียดจากนั้นเราไปดูวิสัชนากัน พยายามเชื่อมโยงวิสัชนาเข้ากับองค์ธรรมแต่ละชุดให้ได้แต่ละหมวดให้ได้นะ หมวดแรกได้องค์ธรรมมา2ชุดแต่เรารวมไปนะรวมไป นะ 2.2 ทั้ง2ชุดถ้ามาด้วยกันรวมเป็น ยัสสะจิตตัสสะอนันตราอัคคะมัคคังปฏิลภิสันติแบบนี้ไปเลยนะสังเกตไว้นะ 2.2 ถ้ามาด้วยกันทั้งสองชุดในหมวดเดียวกันแบบนี้ ให้รวมเป็นวิสัชนาเดียวกันว่ายัสสะจิตตัสสะอนันตรา อัคคะมัคคังปฏิลภิสันติ ส่วนองค์ธรรมเนี่ยโวทานก็จะเป็นโดยตรงแบบนี้ โลเจ็ดถึงอนุก็จะเป็นโดยอ้อมแบบนี้นะ ดังนั้นตรงนี้เราเขียนว่าโดยอ้อมหรืออุปจาระไว้หน่อยก็ดีวงเล็บไว้ตรงนี้นะ ส่วนหมวดหลังได้องค์ธรรมมา3ชุดนะเราจะมาดูกันว่า ชุดไหนมีวิสัชนาว่าอย่างไรนะ อย่างชุดแรกอรมก็วิสัชนาว่าอัคคะมัคคะสมังคีนัง ส่วนชุดที่2กับชุดที่3ก็คือ 2.4 กับ 2.5 2.4 เนี่ยคืออรผ 2.5 คือฉิจิคีแต่เนื่องจากว่าก็คือพระอรหันต์นะคนเดียวกัน แต่ว่า ขณะจิตต่างกันนะ เมื่อเป็นคนเดียวกันนะเราก็รวมนะรวมเป็นวิสัชนาเดียวกันว่าอรหันตานัง นี่จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็ไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็ทำเป็นการบ้านมาเลยนะคู่นี้ปัจจนิก อนุปุสมุมัคนะทำเป็นการบ้านไว้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกัน ยัสสะสมุทยสัจจานุปัจฉิสติตัสสะมัคคะสัจจานุปัจฉิสติติ สมุทัยสัจจะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด มรรคสัจจะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนายัสสะจิตตัสสะอนันตราอัคคะมัคคังปฏิลาภิสันติเตสัง สมุทัยสัจจันนุปัจฉิสติโนจะเตสังมัคคะสัจจันนุปัจฉิสติ อัคคะมัคคะสมังคีนังอรหันตานังเตสัง สมุทัยสัจจันจะนุปัจฉิสติมัคคะสัจจันจะนุปัจฉิสติ บุคคลเหล่าใดจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งโวทาน บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยโวทานเหล่านั้น สมุทัยสัจจะจักไม่เกิดแต่มรรคสัจจะจักเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยอรหัตมรรคเหล่านั้นก็ดี พระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี สมุทัยสัจจะก็จักไม่เกิดมรรคสัจจะก็จักไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อรหัตผลขอไปอนาคามิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของโวทาน ที่ในอรหัตมรรควิถีโดยตรงมุขยะใน ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับ โดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสาม คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่โสดาปัตติผลบุคคลหนึ่ง มรรคบุคคลเบื้องกลางสองผลบุคคลเบื้องกลางสอง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่ สกทาคามิผลบุคคลหนึ่งอนาคามิมรรคบุคคลหนึ่งอนาคามิผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่ อนาคามีผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี และ อรหัตมรรคบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสาม ของอรหัตมรรคจิตหนึ่งเจตสิก36อรหัตผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่อรหัตผลจิตในอรหัตมรรควิถีเป็นต้นจนถึงปรินิพพานจิต องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุ